ครับ ขอทำความเคารพสวัสดีนะครับ เพื่อนๆ ชาวยูทูบ ขออนุญาตพูดภาษาใต้นะครับ เพราะว่าผมพูดภาษากลางไม่ถนัดนะครับ แหลงไม่ชัดทีแล้วอย่าแหลงกลางแล้วนะครับ วันนี้มาพบกันแล้วใหม่กับรายการคนกันเอง วันละเพลงกับบ่าวปราบ ร่วมกับบริษัทพันธุ์ประทุมโปรโมชั่น แล้วก็บ่าวปราบเรคคอร์ด เสนอผลงานวันละเพลง คนกันเองกับบ่าวปราบนะครับ ผมจะร้องเพลงเสนอวันละเพลง วันละเพลง ผมไม่ทราบว่าตอนนี้ไม่มีความสามารถจะไลฟ์สดผ่านยูทูบได้นะครับ ขอผมไม่ตามกฎอีก ซึ่งทำอันนี้ว่านะครับ วันนี้ผมมีงานเพลงใหม่จากห้องวันเรื่องพันธุ์ประทุมโปรโมชั่นมาเสนอนะครับ เป็นนัชชา พันธุ์ประทุมนะครับ เป็นผลงานเพลงจากปลายปากกาของอาจารย์นิวัฒน์ พันธุ์ประทุมนะครับ กับงานเพลงที่ชื่อว่าพี่หลวงว่าผ่านนะครับ ผ่านไม่ผ่านไปฟังกันได้ครับ ครับผม เชิญรับชมรับฟังครับ
พี่หลวงว่าผ่าน พี่หลวงว่าผ่าน ร้องเพลงก็มาตั้งนาน คนชักรำคาญ แต่พี่หลวงว่าผ่าน อยากเป็นนักร้องกับเขา ตื่นขึ้นตอนเช้าก็ส่งเสียงโออา ออกสเต็ปละเต้นซ้ายย้ายขวา ออกสเต็ปละเต้นซ้ายย้ายขวา พี่หลวงผ่านมาหันมาบอกว่าผ่าน คิดว่าต้องเป็นนักร้องดัง ให้หลวงชมจังว่าร้องเพลงเสียงดี ฝันไว้ว่าจะได้ออกทีวี ฝันไว้ว่าจะได้ออกทีวี หลับตายิ้มปรีพี่หลวงว่าผ่าน ลูกทุ่งหมอลำสตริง ไม่เคยหยุดนิ่งละหมั่นซ้อมทุ วันเพราะหัวใจมีความใฝ่ฝัน จะร่วมแรงร่วมใจมุ่งมั่นต้องมีสักวันความฝันจะเป็นจริง พี่หลวงให้ความมั่นใจเหนื่อยยากแค่ไหนจะต้องฝ่าฟันถึงไม่มีใครให้ความสำคัญ ถึงไม่มีใครให้ความสำคัญแต่พี่หลวงยืนยันพี่หลวงว่าผ่าน พี่หลวงว่าผ่าน พี่หลวงว่าผ่านร้องเพลงก็มาตั้งนานคนชักรำคาญแต่พี่หลวงว่าผ่าน ลูกทุ่งหมอลำสตริงไม่เคยหยุดนิ่งละมันซ้อมทุกวันเพราะหัวใจมีความใฝ่ฝัน จะร่วมแรงร่วมใจมุ่งมั่นต้องมีสักวันความฝันจะเป็นจริง พี่หลวงให้ความมั่นใจเหนื่อยยากแค่ไหนจะต้องฝ่าฟันถึงไม่มีใครให้ความสำคัญ ถึงไม่มีใครให้ความสำคัญแต่พี่หลวงยืนยันพี่หลวงว่าผ่าน พี่หลวงว่าผ่าน พี่หลวงว่าผ่านร้องเพลงก็มาตั้งนานคนชักรำคาญแต่พี่หลวงว่าผ่าน
ครับก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับเพลงอีล่วงว่าผ่านนะครับ เดี๋ยวจบไอ้จบมันคือโอ ครับคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ไปโชว์โอเอามาแล้วเอาออกเพลงเอโอโอนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาออกจบแค่นี้เอาออกไม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมอยากใจว่าครับ